คันนี้แอร์เย็นไหม
หนาวเลยบอก
เย็นขับดีไหม สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องบิ๊กชอนรถบ้านอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวรถปีใหม่นะครับปี 2007 นะครับเป็นเชฟโรเลต อาวีโอ้ นะครับเครื่อง 1.4 นะฮะ หน้าหลังผมนี่เองนะครับก็ของแต่งนะครับค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าแต่งแบบสวยนะครับไม่ได้แต่งแบบลิเกนะฮะโอเค งั้นเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะบิ๊กชอนพร้อมยัง พร้อมไหม พร้อมไหม ดังๆ โอเค เอาละครับสำหรับเชฟโรเลต อาวีโอ้ คันนี้นะครับเป็นปี 2007 นะครับ โอเคนะฮะเป็นเครื่อง 1.4 นะครับเกียร์ออโต้นะครับ บิ๊กชอนโอเค เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์วงแหวนนะฮะ มากับล้อแม็กนะครับ rpf1 นะครับไร้รอยเลยนะฮะต้องบอกว่าไร้รอยนะครับจานเบรก ดิสเบรกเป็นดิสเบรก run stop นะครับ นะฮะแล้วก็สีสันโดยรวมก็ ยังสวยนะฮะคันนี้ นะฮะข้างหลังเป็นดรัมเบรกนะครับข้างหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ ก็มีกันสาดนะครับฟิล์มเป็นฟิล์มเขียวนะครับ โอเคครับโลโก้ต่างๆนะครับมีหมดนะฮะแล้วก็มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับตัวนี้ ปลายท่อนิโตะนะครับ นะฮะเสียงไม่ได้ว่าดังหนวกหูนะครับเปลี่ยนแค่ปลายนะฮะ โลโก้เชฟก็เป็นเคฟล่านะครับ นะเดี๋ยวป๊าเดิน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 ดูกับลูกช้อนลงมานี่ นะฮะ สีสัน ใจเย็นลูกโหวิ่งวิ่ง วิ่งจังวะ เอาละฮะเดี๋ยวมาดูพื้นผิวรอบรอบกันเลยนะฮะ สีสันโดยรวมก็ มีริ้วมีรอยสะเก็ดหินบ้างนะครับ นะฮะต้องบอกว่ามีบ้างนะครับก็คันนี้ ผมได้พยายามขัดสีแล้วนะครับแต่ว่ามันได้เท่านี้นะฮะแต่รถบางนะครับรถเดิมดีนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีพวกรอย ขี้นกนะครับปั่นไปเรื่อยๆก็จะออกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกันชนหลังก็จะมีเหี่ยวหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีริ้วรอย ริ้วรอยก็จะมีนะฮะตามสภาพนะครับ นี่จะเป็นดวงๆนะ เหมือนจะเป็น คราบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่รถเดิมบางดีนะครับ เอาละงั้นเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ช้อนพร้อมไหม เอาละครับเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องเปิดเข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับแบตลูกใหญ่นะครับแบตใหม่เลยนะฮะลูกนี้นี่ต้องมี 2,000 กว่าบาทนะครับ เครื่อง 1.4 นะครับแห้งๆนะครับเรามาดูตั้งแต่คันหน้าเลยนะครับ ว่าหน้าตาเนี่ยเดิมนะฮะมีเม็ดอาร์คนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ช้าๆนะฮะ น็อตนี่ไม่เคยขยับเลยนะครับผม นะฮะ จะไล่ช้าๆนะครับ ถ้าเร็วไปก็เราดูภาพนิ่งช่วงท้ายนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายเอาไว้นะครับ เบ้าโช้คนะครับโอเค ไล่มาตรงนี้นะครับชอรถคันนี้สวยไหม โอเคนะครับห้องเครื่องก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเดิมเนี่ยเคยเป็น CNG โรงงานนะครับ เป็น CNG โรงงานนะครับตอนนี้เจ้าของเขาออกไปตั้งแต่เจ้าของแล้วนะฮะผมได้มาก็แบบนี้แล้วนะฮะก็เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์ดีนะครับ นะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า เอาละฮะเมื่อเราเปิดประตูเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับแผงประตูนะครับเป็นกำมะหยี่นะครับ สีดำ ตัดกับคล้ายๆลายตุ๊กแกนะครับ ก็จะมีคาร์ซีทของเจ้าตัวเล็กนะฮะ สำหรับคันนี้เนี่ยผมได้ทำการติดตั้งจอบลูทูธไปนะครับเดี๋ยวผมจะ present นิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์ด้วย welcome ติดแล้วเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับ ตัวนี้เลขไมล์ 26,950 นะครับตัวนี้จะมีอัตราการกินน้ำมันด้วยนะฮะอัตราการสิ้นเปลืองนะครับแจ้งที่หน้าปัดด้วยนะครับ เป็นไงปุ่มแอร์ไฮโซนะครับ แอร์ช่องแอร์ก็เหมือนพวกมินิเลยนะฮะภาษียังไม่ขาดนะครับตรงนี้ สะอาดสะอ้านดี นะครับ ต่างๆกระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้งหมด4บานเลยนะครับแล้วก็ปรับมองข้างไฟฟ้านะครับเป็นเซ็นทรัลล็อกด้วยนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้าเนี่ยใช้ได้ทุกบานนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดู ติดเครื่องแล้วนะครับ กระจกไฟฟ้าข้างนี้ ข้างคนนั่ง ข้างหลังคนนั่ง ข้างขวานะครับสามารถใช้ได้ทุกบานเลยนะครับ ขึ้นลงได้ทุกบานฮะ เป็นรถปี 2007 ที่ราคาไม่เกินแสนที่น่าเล่นมากครับสำหรับช่วงนี้แล้วก็แอร์เย็นมากด้วยนะครับ นี่สามารถใช้บลูทูธได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูผมต่อกล้องมองหลังแล้วนะฮะเดี๋ยวเข้าเกียร์ถอย เห็นไหมฮะกล้องถอย เยี่ยมโอเคครับ โอเคพวกก็จะมีพวก ที่ใส่วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็ที่ใส่เหรียญนะครับ พวกเก๊ะต่างๆก็ใช้ได้อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช้อนกดอะไรวะเนี่ย เอาละครับเรามานั่งด้านท้ายดูนะครับโอ้โหด้านท้ายก็กว้างขวางนะฮะ สามารถนั่งได้นะครับ ค่อนข้างสบายเลยแหละสะดวกสบายเลยนะครับอันนี้เบาะข้างนี้ผมปรับมาเยอะนะครับเพื่อที่จะ ให้ลูกได้นั่งสบายนะครับจริงๆแล้วมันกว้างมาก นะฮะด้านหลังก็จะมีพื้นที่สามารถวางหมอนวางอะไรได้นะครับลำโพง2ตัวนะครับ โอเคนะฮะตรงนี้มีที่วางของที่วางตรงนี้นะครับด้านหลัง คนนั่งนะครับ โอเคแล้วก็เบาะหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น สามารถปรับพับได้นะครับสำหรับเวลาไปช้อปปิ้งนะครับ เราสามารถปรับ เพื่อให้คนด้านหลังนะครับหยิบของได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ลงจากรถนะครับ อันนี้เป็น ผมว่า option ตรงนี้ดีมากนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวเปิดท้ายนะครับเราเปิดที่ตรงประตูคนขับขวานะครับมีตุ่มให้กดอยู่ เปิดแล้วครับเมื่อเราเปิดท้ายขึ้นมานะครับ นะฮะเราก็จะเจอกับนี่ร่องท้ายนะครับ จะให้ดูซอกก่อนนะครับช้าๆนะฮะ คันนี้เนี่ยผมขายแค่ 89,000 บาทนะครับ 89,000 บาทนะครับซื้อไปใช้นะครับไม่ต้องแต่งเพิ่มนะฮะ สำหรับรถคันนี้ นะครับ ก็นี่ ก็จะมียางอะไหล่ครับเดี๋ยวถาดเดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่นะครับตอนนี้กำลังสั่งจาก Shopee อยู่นะครับ แล้วก็ยางอะไหล่เนี่ยผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถไม่เคยชนนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตัวนี้มี ค้ำล่างด้วยนะครับ นะเป็นไง โอ้ขับนิ่งจริงครับคันนี้ขับดี ขับดีมากๆเอาละครับเดี๋ยวไปดูนายชอนก่อน โอ้ชอนเอ้ยชอนเอ้ย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเชฟโรเลต อาวีโอ้ นะครับคันนี้เนี่ยขอบอกราคาเลยนะครับว่าผมเปิดแค่ 89,000 บาทนะครับ 89,000 บาทนะครับได้รถ ที่ทรงแบบนี้นะฮะแล้วก็มีของแต่งสวยๆแบบนี้นะครับซื้อไปก็ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับสามารถใช้เลยครับสำหรับวัยรุ่นนะครับที่กำลังมองหารถนะฮะรถสวยรถใช้งานอยู่นะฮะ ขับไปเรียนมหาลัยนะครับหรือว่าขับใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับคันนี้ 89,000 บาทนะครับก็ได้รถปี 2007 ไปใช้นะครับมีหน้าจอDVD บลูทูธได้นะครับแล้วก็ สามารถมีลิงก์นะครับ เสียบจากกล้องมือถือนะครับแล้วก็เสียบเข้าสาย USB นะครับลิงก์ขึ้นภาพขึ้นจอได้นะครับ นะฮะ ก็ ซื้อไปใช้เลยครับนะ 0854418189 นะครับ เบอร์โทรนะครับ โทรมาได้เลยนะฮะสามารถต่อรองราคากันได้นะครับสำหรับสมาชิกช่องBigChornเท่านั้นนะครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้นะครับ ผมและครอบครัวต้องลาไปก่อนนะครับชอนบ๊ายบายก่อนเร็ว
บาย
น่าโดนมาก
ขับดีไหม คันนี้ขับดีไหมบอกป้าดิ
ขับดีไหม
ขับดีไหมดีไหมครับไหม
คันนี้แอร์เย็นไหม
หนาวเลยบอก
เย็นขับดีไหม
<laughs>